มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวนะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวงวดนี้ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข2ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆดูให้จบเลยนะคะ หวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวค่ะ ไปกันต่อค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวแรกนะคะ เน้นๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ หวยใกล้หมดแล้วนะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวนะคะ กับ2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะและพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ